นก จริยานุ่งบิกินี่อวดอึ๋มในวัย 56 อ้วนและมีพุง ฉันก็รักตัวเอง ยังคงสวยไม่เปลี่ยนเลยจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างนก จริยา ที่ตอนนี้อายุ 56 ปีแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ จนสวยเป๊ะอยู่ตลอด อย่างล่าสุดนกก็ได้เอาอินสตาแกรมแทบลุกเป็นไฟ เมื่อนกออกมาโพสต์ภาพชุดสวมว่ายน้ำบิกินี่สีส้มสดใส ลงเล่นสระว่ายน้ำในทริปพักผ่อน ถึงแม้จะสวมชุดคลุมบดบังความแซ่บไป แต่ความอวบอึมก็ไม่สามารถปิดได้มิดค่ะ เพราะกระแทกตาแบบเต็มๆ ซึ่งเจ้าตัวก็ยังได้ลงแคปชั่นที่เป็นข้อคิดดีๆไว้ด้วยว่า สุขใจแบบเรามีพุงบ้าง อ้วนบ้างก็คือเรา #รักตัวเองค่ะ งานนี้ก็มีดาราคนดังในวงการและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยแซ่บกันยกใหญ่ อาทิ แม่ไม่อ่อนโยนเลยค่ะ คุณแม่ขอคุณพ่อหรือยังคะ สวยเสมอเสมอค่ะ คนอื่นชิดซ้ายหมดค่ะพี่นก แซ่บมากค่ะแม่ แม่ขาแซ่บ แม่แจ่มวาวมาก อายุเป็นเพียงตัวเลขชัดๆ สวยแบบที่เราเป็นนี่แหละค่ะ แล้วพี่นกก็สวยสมวัยที่สุดแล้วค่ะ รัก หุ่นขนาดนี้ยอมค่ะ และอีกหลายๆคอมเมนต์ สำหรับประวัติของจริยาแอนโฟเน่หรือจริยาสรณคม มีชื่อนามสกุลจริงคือ จริยาองค์สรณคม ชื่อเล่นนก เกิดวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2508 เป็นนักแสดงผู้จัดละครผู้กำกับชาวไทยที่มีชื่อเสียง สังกัดสถานีโทรทัศน์ทีวีสีช่อง 3 ซึ่งนกจริยานั้นเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการสมัครเป็นนักเรียนการแสดงช่อง 3 และต่อมามายุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชได้ชวนให้ไปเทสหน้ากล้อง และผ่านการทดสอบ มีผลงานเรื่องแรกคือ สายรุ้ง รับบทเป็นตัวประกอบ ต่อมาแสดงเรื่องเบญจรงค์ห้าสี โดยร่วมแสดงกับธงชัยแม็กอินไต จากนั้นเป็นนางเอกในเรื่องแรกในเรื่องสนิมน้ำค้าง และมาสร้างชื่อเสียงละครเรื่องแต่ปางก่อน นกจริยายังมีผลงานเพลงกับค่าย SP สุภมิตร ชื่ออัลบั้ม บิน มีเพลงที่โด่งดังคือน้อยใจ นอกจากนี้ยังมีงานโฆษณาเช่น ยีนคาลวินไคลน์ กรีนสปอร์ต แชมพูซันซิล และอีกมากมายค่ะ ชีวิตส่วนตัวแต่งงานกับจอห์นนี่แอนโฟเน่ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2536 มีลูกทั้งหมด 3 คน คือเจมส์จิรายุ แอนโฟเน่ เจมมี่จอมพัก และจีนจิรชยา ปัจจุบันเป็นผู้จัดละครของค่ายเมเกอร์เจ ที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากคมชัดลึก หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ